เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ตื่นกันบ้างหรือยังคะสำหรับการรับฟังคติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์ 50 บทแรก 50 วันแรกของปีของช่วงเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ตามฟังให้ทันให้ถึงปัจจุบันนะคะสำหรับคนที่มาฟังทีหลัง แต่ไม่ว่าจะฟังก่อนหรือฟังหลังนั้น ก็ล้วนได้ตื่นรู้ทั้งสิ้น ตื่นรู้สัจธรรมแท้ๆที่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรดัดหรือปรุงแต่ง ก็ขอให้ฟังตามลำดับบทจะดีที่สุดนะคะ จะได้เข้าใจและตื่นรู้ไปพร้อมๆกันสำหรับการฟังบนช่อง YouTube ชื่อจิตวิทยาเหนือตน มันจะง่ายต่อการรับฟัง เพราะเราสามารถที่จะเลือกเป็น playlist ได้นะคะ ยังไงก็ตามครูพี่กุ้งก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเข้ามาเรียนไปด้วยกัน เข้ามาตื่นรู้ไปด้วยกัน และสำหรับเดือนมีนาคมและวันที่เหลือของปีนะคะ ขอให้ทุกคนได้ตื่นรู้ มีความสุข มีความสำเร็จ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ และติดตามบนช่อง YouTube และ TikTok ที่ชื่อจิตวิทยาเหนือตนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ